นี่ทางหน้าดิ เย้ทุกคนมาฮอดละ โอ้โหตื่นเต้นเลย เห็นมีป้ายบอกข้างหน้าหนองคาย นี่คนที่ข้ามไป แล้วก็คนที่เข้ามาก็มีคนที่ใส่รถเล้าข้ามไปก็มี มันต้องมีอย่างในข่อยเรียนเอกสารมีมาซับนี่
โอ้ เจ้าต้องได้อันน่ะ จองประกัน
เนาะทุกคนเฮ็ดเอกสารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้อ
อันนี้น่าจะแม่นรถมาละ อันนี้มัน เลขรถบ่หรือจังใด ตามสไตล์เก่าเนาะเขาพาย่างไปทางใดเฮาก็ไปทางนั้นนำเขา อันนี้ สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้ล่ะแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มาถึงแล้วเนาะนี่ คันแบกกระเป๋านี่ล่ะมีเรื่องรถเนาะแล้วก็เสื้อตัวนี้เนาะเสื้อประจำในการเดินทางของเฮาแต่ว่าสิ่งที่คาดไปก่อนอื่นเมิดเนาะก็คือ นี่แหละทุกคน <laughs> มันเกือบดีแล้วนะทุกคนเนาะยกเว้นเกือบอันนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิไปซื้อเกือบพัดส่วนใหม่ก่อนแล้วก็จึงสิข้ามไปฝั่งไทยพุ่นเนาะอ่ะไปแล้วเจอกันอยู่ที่ฝั่งนั้น ตอนนี้ตัวกำลังเดินทางไปไทยเนาะแต่ว่ารองเท้ายังบ่ได้ซื้อเพราะว่า บ่ได้ตามที่ตัวอยากได้เนาะตัวสุดก่อนฮะตัวหาก็ซื้อไว้แล้วที่จริงตัวเกี่ยมไว้แล้วเด้ซื้อไว้แล้ว บังเอิญได้ใส่สองเทื่อนึงหมาคาบไปกัดขาดไปเลย ห้างที่ตัวก็ไว้สูงเลยมันปีนขึ้นไปแล้วมันก็ไปคาบเอาได้งึดขนาดเนาะ ก็เลยแบบว่าบ่ได้เอามาเนาะเพราะมันขาดเดี๋ยวนี้นี่คันว่าหยิบก็ยังได้อยู่แต่ว่าเราบ่มีเวลาปานนั้นเพราะว่าแม่ก็คาแน่ที่จริงมื้อนี้นี่เราควรสิไปเก็บดูกเด้เก็บดูกของน้องชายแม่แต่ว่ามื้อนี้ก็น้องชายแม่อยู่พุ่น แล้วก็โอเคจังได๋เราก็ได้ไปส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์แล้วเราเลยเดินทางออกไปต่อเนาะที่จริงเราก็นัดเพิ่นเอื้อยเพิ่นไว้อยู่ที่ฝั่งไทยแน่ก็เลยว่า บ่อยากให้เสียเวลาดนเนาะเพราะว่าเราได้นัดเพิ่นไว้แล้วหั้นนะ บ่อยากให้เสียบ่อยากให้เลื่อนเพิ่นไปดนหลายโพดเนาะ ก็คือเกือบที่ว่าตัวที่ว่าสิซื้อนี่ก็เอาไว้ไปซื้ออยู่ห้างไทยอะเนาะบางทีสิได้ไปเที่ยวเด้ <laughs> ก็บ่บางทีดอกเนาะมันน่าจะได้ไปอยู่แล้วโอกาสใดโอกาสหนึ่งเนาะ เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นเลยทุกคนเป็นแบบว่าความรู้สึก หยังวะไปแบบ ไปหาเอาดาบหน้านะ เราบ่ได้ฮู้จักไผเลยเนาะบ่ได้ฮู้จักไผเลยอยู่ที่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวรอดบ่เนาะไปคนเดียว ไปแบบนี้ก็สิหาจ้างรถจ้างหยังไปเอาอะไรคันสิไปไสก็ได้ เป็นครั้งแรกอีหลีทุกคนครั้งแรกของตัวเนาะที่สิไปไทย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะว่าสิมีเอกสารหยังแหน่บ่ฮู้ว่าเอกสารสิผ่านบ่ตามที่มีอยู่หั่น คือเก่าแหละหลักๆก็ต้องได้ซื้อประกันแต่ว่าประกันเรายังบ่มีเราต้องได้ไปซื้ออยู่หน้าด่านเนาะ ซื้ออยู่หน้าด่านบ่ฮู้ว่าสิราคาเท่าใดแต่ว่าบางทีก็ตอบบ่ได้เด้สมมุติว่าเขาเจ้าว่าสิเอาดนปานใดเนาะ โดยบ่ฮู้ว่าสิเอาดนปานใด
เอาเดือนหนึ่งก่อน
เดือนหนึ่งเนาะ
อืม
น่าจะเอาเดือนนึง ถ้าคิดว่าสิเอาสัปดาห์นึง2สัปดาห์คันว่าสมมุติว่ามันมืดมาแล้วสิต่อจั่งใดซี้นะ เอาเดือนนึงซะบ่ฮู้ว่าสิตกเป็นเงินเท่าใดก่อนเนาะ คันว่ามัน หลายๆก็อยากยอมกันเนาะซื้อประกันนี่เนาะเพื่อสิได้เข้าไปเงินบาทก็ขึ้นแน่ขึ้นสูงหลาย เหมือนธรรมดาเนาะ คันว่ามันแพงหลายก็ตัวก็สิไป 2-3 มื้อเลย คันว่ามันถึงขั้นแบบ 5,000 6,000 7,000 ซี้นะบ่ไหวเนาะบ่ไหวค่าประกัน แต่ว่าคันประมาณ 1,000 กว่าบาทนี่น่าจะ พอไหวอยู่ <laughs> ไปเจอกันอยู่ที่พุ่นเนาะตอนนี้เป็นหนทาง450ปีเนาะทุกคนที่สามารถออกไปสู่ ขวบมิตรภาพลาวไทยได้เลย เส้นทางเส้นนี้เส้นเดียวไปปุ๊บฮอดเลยทุกคน ได้เลี้ยวกลับคืนหน่อยนึง ถึงบทจุดสิ้นสุดมันน่ะสิออกแถวท่าเรือแถวนั่นพู้นเลยเขาเจ้าเฮ็ดเพื่อให้นักท่องเที่ยวทางฝั่งไทยเข้ามาสู่ตัวเมืองของ ลาวได้สบายเนาะ เด้ทางหน้าเด้ เย้ทุกคนมาฮอดละโอ้โหตื่นเต้นเลย เห็นมีป้ายบอกข้างหน้าหนองคาย นี่ข้างหน้าทางเข้าเมืองส่วนเลี้ยวขวาไปหนองคายเนาะ อิ้วตื่นเต้นเบาๆทุกคนเอ้ย โอ้ยมันเบาเลยตื่นเต้นหนักเลยไปคนเดียวเว้ย <laughs> เสียวๆแน่ โอ้ยตึบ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 เลยเว้ย หัวใจเต้นแฮง ออกไปผจญภัยแบบนี้ ตึบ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 เลย สาธุขอให้เอกสารผ่านเท่านั้นแหละ คือสิดีใจขนาดเนาะคันข้ามไปได้ นี่เนาะ จุด คนที่ข้ามไป แล้วก็คนที่เข้ามาก็มีคนที่ใช้รถลาวข้ามไปก็มี
มีบนโจทอน
นี่ได้จอดข้างหน้าดิว่ารถเก๋งนะ โตโยต้าลาวประกันภัย ต้องได้เฮ็ดประกันกันว่าทุกคนนี่ เดี๋ยวไปถามรายละเอียดของคนอื่นก่อนเนาะ มันต้องมีอย่างแน่
ได้ผ่าน
ลงไทยแลนด์พลัส
ว่า
นั่งข่าวรถ
ไปโดนไปไหน สิไปโดนไปไหน ไปเป็นน้ำกุ๊บทัวร์ป่ะ
บ่มาเวียกมาเวียก
อ๋อ
บังเอิญได้นี่
มาเจอกระดิ่งทุกคน กระดิ่งทิพย์มันต้องมีอย่างในข่อยเฮแลนเอกสารมีมาซับนี่
โอ้เจ้าต้องได้อะนะ
ลงไทยแลนด์
จองประกัน ซื้อประกันลงไทยแลนด์พลัสให้
ตัวนี้ไว้
ตัวนี้บ่ได้ใช้เห็นบ่
บ่ได้ใช้
ใช้เฮ็ดไม่ให้หยังวะ
หมอดแม่นี่นะ
โดยโอเค นี่เนาะตอนนี้เราก็ได้มาเจอกันกระดิ่งเนาะแล้วก็เราได้ตกลงในการ เฮ็ดเอกสารนำเพิ่นอยู่แล้วก็ถูกอยู่ประมาณ ขอนำเพิ่นได้ 1,700 เนาะทุกคน มันก็ ว่าคุ้มบ่มันก็โอเคอยู่เด้ที่จริง มันได้ใบรับประกันได้ใบประกันภัยนี่ประมาณเดือนนึงเนาะ อยู่นี่มันอยู่ครบเลยแล้วก็ให้เขาเจ้าไปแล่นให้ก็สิสะดวกกว่าแต่ว่าคันสมมุติแล่นเองราคามันก็จะลดกว่าเพราะว่าเขาเจ้าก็แน่นอนอยู่แล้วเขาเจ้าเฮ็ดเวียกนี่เขาเจ้าก็ต้องมี รายได้เข้าให้กับตัวเองเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเฮ็ดเองมันเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้แต่ว่า ก็ต้องได้ไปศึกษาแหละ
แม่น
อันนี้เขาก็ซ้ำเขาขายความรู้ให้เขาของเองให้เราแล้วก็ มีรายได้ให้กับตัวเองเลยคันสิว่าเนาะว่าบ่ได้ ดิ่งสิไปไทยเหรอ
ว่าสิไปแต่ว่ามาเบิ่งสภาพตัวจริงแล้วสู้บ่ไหวอยู่ลาวไปก่อน
เพราะว่าดิ่งนี่สิไปประมาณ 2-3 มื้อคันว่าสิให้ไปซื้อพวกนี้มันก็ บ่คุ้มค่า
บ่คุ้มแม่น
มันเกินไปอีหลี
คันถ้าว่าเฮ็ดเป็นอัน ใบผ่านแดนแล้วมันใช้เวลาเฮ็ดหั้นประมาณ3-5 มื้อก็เวลาบ่พออยู่ดี
แม่นๆ
ก็เลยว่าเอาไว้ให้ไปมาสะดวกก่อนแล้วค่อยข้ามไปบัดเดียว
ให้มันสะดวกกว่านี้ก่อน
แม่นๆเพราะว่า
อ้าวซั้นก็เฟลตัวซั้นตัวนี้
<laughs> ได้ยินว่าใกล้ๆละสินะแต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นแจ้งการเทื่อถ้าเข้าออกปกติ
จ่ายค่ารถมาก็เฟลตัวซั้น
<laughs> แม่นเฟล ขี่รถไฟลิ้น <laughs> เมื่อวานนี้ขี่รถไฟมามื้อนี้ขี่รถไฟกลับขี่รถไฟลิ้น <laughs> แม่นว่าสิกลับมื้ออื่นยังปียังบ่ได้จอง
<laughs> ขี่รถไฟลิ้น สิกลับมื้ออื่นละ จองปี้ละ อ๋อ
มีปีก็กลับบ่มีปีก็อยู่ต่อมื้ออื่น
อ๋อโอเคมานำมาจักคน
มาสองคนได้มากับน้าสาวทางหลัง
อ๋อเพิ่นเป็นน้าสาวอะ
แม่น
เพิ่นก็มีเวียกมาเฮ็ดอยู่กับไทยแล้วแต่ว่าก็ ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะว่าสิได้ไปบ่แต่เบิ่งแนวโน้มเดี๋ยวนี้คือยังบ่ได้ไปเทื่อ <laughs> เอาเดี๋ยวถ้าเครื่องก่อนเนาะถ้าเอกสารก่อน เนาะทุกคนเฮ็ดเอกสารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปเดี๋ยวเราสิแยกกับพ่อตอนนี้เลย เดี๋ยวสิไปจ้ำกาอยู่หั่นล่ะก็จึงสิเข้าไปเลยเนาะทุกคนเนาะน่าจะบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนี้ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่า มีส่ำนี้แหละเดี๋ยวนี้กำลังข้ามเนาะถ้ารถมารับบ่หรือจั่งใดก็ต้องท่าเบิ่งคนอื่นเนาะว่าเป็นจั่งใดก็ค่อยๆไปเลยเพราะว่าเราครั้งแรกเด้ เฮ็ดหยังก็ ต้องได้ใช้การถามคันว่าเราขาดการทักษะการถามอิหยังต่างๆไปแล้วแม่นไปไสก็บ่ฮอดเนาะ เราต้องใช้อันนี้เป็นประโยชน์ <laughs> ถึงมันสิมีแมสปิดไป ท่าเบิ่งคนอื่นเนาะว่าสิเป็นจั่งใด คนอื่นก็มานั่งท่าคือกัน อันนี้เรามาคนเดียวเนาะก็ เหงาๆอยู่เนาะแต่ก็โชคดีมี เอื้อยรักเพิ่นสิมารับเนาะ โชคดีหลายอันนี้ ก็บ่มีแต่เราบ่รู้เนาะเพิ่นก็บ่รู้กันเพิ่นก็มาปรึกษานำเราเนาะเอื้อยเพิ่นเป็นคนลาวแต่ว่า มา มี เขาเอิ้นมีสามีเนาะอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเพิ่นก็สิข้ามไปนำกันเพิ่นอาจจะเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแหละแต่เดี๋ยวนี้มาข้ามแบบถูกกฎหมายอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็ปกติเนาะอ่ะอันนี้น่าจะแม่นรถมาละ อันนี้มัน เลขรถบ่หรือจั่งใด หรือว่าขึ้นได้หมดเลยบ่6238โอ้โหบ่รู้ไปเลย <laughs> น่าจะแม่นคันนี้ที่บ่ครั้งแรกทุกคนเด้อันใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะหาเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจั่งใดจั่งใดน่าจะได้ขึ้นรถคันนั้นติบ่
ไปไทยกันเลย
ไปพู้นเลยเนาะโอเคตามน้ำทุกคนเด้เฮาบ่ได้ฮู้ดอกแต่เฮาก็ตามน้ำไหลๆอันนี้น่าจะเป็นรถข้ามไปที่ขัวฝั่งนั้นแล้วก็น่าจะบ่มีหยังต่อติบ่เดี๋ยวตัวสิขึ้นด้านหลังพู้นเลยเนาะ 10,000 กีบเนาะขาข้ามโอ้โหสภาพบ่ธรรมดาเย่ได้ไปจนได้คนเดียวก็เที่ยวได้ช่วงนี้โดนๆได้มาเนาะถ่ายเก็บเป็นที่ระลึกเขาถามให้อ้ายสองคนนี่แหละรายละเอียดอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นเนาะที่เราได้สามีเป็นคนไทยเนาะอยู่ข้างๆเรานี่แหละก็ดีคือกันเนาะทุกคนเนาะเวลามาแล้วก็มีผู้ปรึกษาให้เรามีคนมาแล้วนี่ก็รู้สึกว่ามีความทรงจำที่ดีเนาะตั้งแต่เริ่มต้นเตรียมข้ามแล้วตัวทั้งหน้านี่น่าจะเป็นรางรถไฟที่ว่าเฮ็ดรถไฟไทยลาวเข้ามาบ่วะอาจจะแม่นเนาะทุกคนเนาะเอ้ยบ่แม่น <laughs> มันเป็นหนทางซื่อบ่แม่นทางรถไฟเนาะแต่เบิ่งคือทางรถไฟบ่ฮู้ว่าต้องได้เฮ็ดหยังอีกเท่เว้ยหากบ่เห็นระบบพัดลมใส่พัดลมติดกับรถเลยเนาะ <laughs> บ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลอีหลีนี่เตรียมข้ามแล้วสบายดีฝั่งลาวบ๊ายบายเวียงจันทน์เนาะเจอกันอยู่ที่ฝั่งไทยนี่สิได้ข้ามมาสมใจแล้วนะทุกคนครั้งแรกเปิดประเด็นเปิดมุมมองให้ตัวเอง ตามสไตล์เก่าเนาะเขาพาย่างไปทางใดเราก็ไปทางนั้นนำเขา อันนี้เป็นด่านควบคุม อย่างนี้แหละเรามานำเขาเจ้าลองเบิ่งเนาะ เราก็บ่ฮู้กันว่าเป็นจั่งใดมาให้เบิ่ง มาให้หยังก็บ่ฮู้ <laughs> ทางไหนต่อเนาะบัดนี้น่าจะ ให้สแกนจุดนั้นติบ่ เดี๋ยวถ้าถามเพิ่นก่อนเนาะ ตัวนี้นี่ได้ตัวนี้แล้วเฮ็ดจั่งใดต่ออ้าย
เอาไอ้นี่มาเขียนเจ้าสิไปไส
หนองคายล่ะ
เออ ไปหนองคายลองถามมึง
อยู่หนองคายล่ะ
แต่ว่าเธอต้องให้เขียนว่าเฮาสิไปไสลงไสนอนไส
อ๋อเขียนอะอย่างต่างๆเนาะ โดยขอบใจหลายต้องไปเอาอันนี้อยู่นำเพิ่นบ่
เอา นี่มันนี่ได้อันนั้นเนี่ยส่วนอยู่เพื่อนได้ยางเป็นบล็อก
อ๋อ โดย งงเลย บ่ฮู้บ่อนเอา <laughs> เอ้ยอ้ายเพิ่นจี้เอาพี่เนาะ บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดต่อท่าเบิ่งคนอื่นก่อน โอ้โหทุกคนโซสิข้ามมาได้รุ่นเหี่ยวแตก ฮะ เปิดหยังเกาะ
เบอร์ไทย
เบอร์ไทยบ่
นั่นแหละ
อ๋อมีแพ็กเกจแบบใดแน่เนาะ
อันนี้150 บาทใช้ได้30 มื้อ
30มื้อ unlimit เลยบ่
แมนเน็ต4 เมตรไม่ลด speed ครับ
หึ
เน็ต4 เมตรไม่ลด speed เน็ตไม่ลด speed แม้เน็ตคงที่เท่าเดิม
ได้ก็อ๋อแบบ
แม่นละบ่ลดเลยบ่ลดความเร็วแม่นละ
ใส่จั่งใดก็บ่หมด อ๋อ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีอินเทอร์เน็ตละโอ้โหเมื่อกี้นะทุกคนแบบว่า เวลาเราสิไปเราต้องบอกที่อยู่เนาะแล้วเราบ่ได้มีที่อยู่เพิ่นแล้วไปเลาะขอ Wi-Fi นำเอื้อยๆเพิ่นน่ะเอื้อยๆเพิ่นก็ใจดีใจดีทำอิฐก็กังวลว่าสิไปเอาเน็ตอยู่ไสน้อสิไปหาอินเทอร์เน็ตอยู่ไสสุดท้ายก็ให้เอื้อยๆเพิ่นอยู่เอื้อยๆฝั่งไทยอยู่ทางในหั้นเพิ่นปล่อย Wi-Fi ให้ก็ถือว่าเพิ่นก็ใจดีหลายเนาะคันว่าเราบ่ได้ Wi-Fi เพิ่นนี่โอ้โห ตันทุกคนส่วนเราสิมานี่ได้แบบรุ่นๆๆๆตลอดเลย ส่วนสิมาฮอดนี่ มาซื้อเมื่อกี้ซื้อซิม150บาททุกคนใช้ได้ตลอดบ่ฮู้ว่า มันคุ้มบ่ <laughs> นี่แหละเนาะทุกคน ประตูสู่ด่านพรมแดนหนองคาย ส่วนสิมาฮอดนี่ได้บ่แม่นธรรมดา เฮ้ย อ่ะนี่คนมาครับล่ะ <laughs> เป้าหมายตอนนี้เราก็ต้องย่างไปเซเว่นนะทุกคนเพราะว่าเอื้อยมันว่าสิมาหาอยู่เซเว่น ต้องได้เข้าเซเว่นครั้งแรกบ่ เดี๋ยวแล้ว โอ้แท็กซี่3ล้อเต็มเลย วันนี้ ได้แล้วขอบใจหลาย ได้แล้ว นี่ดิ เซเว่นละ ได้แล้วขอบใจหลาย นี่ทุกคน เป้าหมายของเราคือที่อยู่นี่ที่บอก ลองเข้าไปเซเว่นครั้งแรกก่อนทุกคน สิเป็นยังไงมาฮอดละ มีพลังวิเศษ มีแฮงเด้ มีแรง เดี๋ยวตัวสิเอา หาซื้อน้ำเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ พอ เราตายซื้อน้ำกินก่อน อันหนึ่ง10 บาท12 บาท นี่ น้ำดื่มเซเว่น9 บาท โอเคเอาน้ำดื่มนี้ โอเคไป เอาน้ำดื่มไปก็พอละ โอ้ยบ่อยากออกเลย เข้ามาซื้อเซเว่นอย่างเดียว ได้แล้วขอบใจหลายไอ้ ได้แล้วมีคนมาหับละ สบายดีเอ้ย
มาขึ้นรถใช่ไหมที่นั่งกับเอ้ยเนาะปะ
โดยไม่แหละโดยไม่แหละ เอ้ย ที่นั่งก็ต้องเปลี่ยนฟากเนาะ เดี๋ยวน้องเอา น้องนั่งหลังวะ เอ้ย
อ่ะ น้องมานั่งหน้าก็ได้นะ
นี่เนาะ โดย แหมน้องขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ
ถ่ายได้บ่
<laughs> เอาแต่ตอนนี้เลยไป
นี่ไลฟ์สดบ่
<laughs> บอแมน
ฮะ
อันนี้เอื้อยเพิ่นมาหับเราที่ว่าได้นัดนำเอื้อยเพิ่นไว้กะโดนเติบละหากว่าสิมีโอกาสได้มาเพราะว่าเฮ็ดตูบ <laughs> เอื้อยเพิ่นกะ เฮ็ดนั่นเนาะเดี๋ยวตัวสิมาขอเรียนรู้นำเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นชื่อเอื้อยวันเนาะ
เจ้าเเลยวันเจ้า
โดย โอ้ยโชคดีโชคดีหลายเพราะว่าหากก็มาไทยครั้งแรก <laughs> บ่ได้ฮู้เรื่องเกี่ยวกับไทยเลย ก็โชคดีเนาะที่มีเอื้อยเพิ่นมารับ แต่ก็มี แม่คนหนึ่งที่อยู่ฝั่งไทยก็ได้ฮู้จักเพิ่นแล้วก็สนิทเพิ่นไว้แล้วก็ มีแม่เพิ่นแนะนำให้อีกเทื่อนึงเนาะ เอ้ยไปไสมานี่
พอดีมันมีงานอยู่พลังงานเนาะกระทรวงพลังงานอยู่ไทยนี่นะเรื่อยก็เพิ่งออกมาจากงาน
โอ้ โดย
เขาจัดงาน ทุกปีอะนะเขาจะมีงานแสดงของเขาอะนะ
โอ้
แสดงแบบเอาเกษตรกรมาขายของอยากไปถ่ายไหมล่ะจะพาจอด
โอ้ย ดีเลย
ได้ได้ได้แต่งานเขาใกล้เลิกแล้วแหละคนก็เก็บของ
อ๋อ
หน่อยนึงแล้วแต่ก็ยังพอมีอยู่เพราะเขากำลังแจกรางวัล
โดย
อ่า
แต่กลายเป็นทางผ่านบ่
นี่เด้ทางผ่าน
อ๋อพอดีอยู่ใกล้ๆนี่เลยเนาะ
นี่เออใกล้ๆนี่
แสดงว่าเอื้อยกับแต่ละงานกับบ่ค่อยพลาดเนาะ
ก็พอดีเราอยู่ในกลุ่มของจังหวัดเนาะของจังหวัดหนองคายนี่เราอยู่ในกลุ่มหลายกลุ่มเวลาเขามีงานอะไรเขาก็จะเรียกเรามาด้วยอย่างเงี้ยจ้ะเวลามันมีงานแบบ
โดย โอ้
ของเกษตรจัดอุตสาหกรรม พลังงานหรือหน่วยงานไหนจัดเงี้ยค่ะเกษตรและสหกรณ์กสเนาะมันจะมีหลายหน่วยงานเวลาเขามีงานนะจ๊ะเขาก็จะเรียกเราไป
โดย โอ้ เห็นเอื้อยเพิ่นค่อนข้างว่า กิจกรรมใดก็บ่ค่อยพลาด <laughs> โอ้เห็นฟาร์มเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งฟาร์มเอื้อยเพิ่นเนาะไปเบิ่ง ไร่เนาะพี่เนาะเบิ่งไร่เบิ่งสวนเนาะ
เจ้า
ว่าสิเป็นจั่งใด
แต่เดี๋ยวพาดูพลังงานก่อนนี่เดี๋ยวงานเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อโดย อยู่ใกล้ๆเนาะ
เขาจะ นี่เด้นี่ข้างหน้าเรานี่จ้ะนี่ที่รถตู้จอดนี่
โดย
แต่ว่างานเขาเริ่มคนเหลือแต่พ่อค้าแม่ค้าหน่อยนึงแล้วแหละแต่เราลองไปเดินเล่นดูก็ได้
อยาก อืม โดยได้
นี่นี่นี่
ดี ทำแม่งหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเบื้องคนขับเบื้องนี้ธรรมดาต้องเป็นเบื้องคนขับอยู่ฝั่งลาว
อืม อ่ะ ต้องให้เอื้อยลงไปนำบ่
<laughs> อ๋อหรือว่าเอ้ยบ่ลงเอ้ย ลงบ่ลงก็ได้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเอื้อยจะไปจอดรถตรงนู้นตัวเองลงก่อนตัวเองลงไปเดินเล่นก่อนก็ได้ไม่มีใครว่าหรอก
อ๋อโดยขอบใจหลายเอ้ยเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวพี่เดินลงไปหาเออเออ
น้องลงไปหน่อยนึงเนาะ
โอเคโอเค
เอ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
อ่ะนี่รถวนไปเบื้องซ้ายดีกว่าก็ได้วนดูว่าเขามีอะไรกันเกษตรกรทั้งนั้น
โอเค โดย อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ มีโอกาสเนาะแต่ว่างานเขาเจ้าก็เริ่มสิปิดแล้วแหละ เดี๋ยวขอใส่แมสหน่อยนึงก่อน save ตัวเองเนาะ โอกาสหน้าก็ได้น่าจะมาได้จะได้มางานเต็มๆเลยเนาะแต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็ ที่ไปซอกบอลจอดรถเนาะแล้วก็เอื้อยเพิ่นจึงสิย่างมา นี่ งานอยู่ที่ฝั่งไทยตื่นเต้นทุกคน มาฮอดแล้วก็มาเจองานเพิ่นพอดีเลย มีเครื่องหลายๆอย่างเดี๋ยวถ้าเอื้อยเพิ่นมาก่อนเนาะย่างเบิ่งรอบๆแล้วก็ คันว่าเอื้อยเพิ่นว่างก็ นั่นเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าเริ่มปิดงานแล้วเนาะทุกคนเริ่มปิดงานแล้วก็ เขาเจ้าเก็บเครื่องเก็บของกลับไปแล้วอุ้ยทุกคนเอ้ยอยากให้อยู่ลาวมีงานแบบนี้ประจำเด้ แบบว่า งานแบบปลอดสารพิษนะแล้วก็เอาใบกล้วยมาห่อเนาะทุกคนนี่บ่กล้าเข้าใกล้ครับเพราะว่าเขามาแรกๆ <laughs> หาเอื้อยเพิ่นมาแนะนำหน่อยนึง <laughs> เอ้ยบ่ได้รุ่นเหรอ
ฮะ
เอ้ยบ่ได้รุ่นนะเพิ่นเหรอ
เอ้ยได้แล้วเด้ได้เตาแล้วเด้
ฮะ ได้ละ
เออได้เตาละ
<laughs>
นี่เบื้องนี้ก็จะมีเนี่ยจ้ะนี่พลังงานเขาไปดูในห้องเขาไหมนี่
โดย คนหนึ่งมีสิทธิ์หนึ่งกันบ่
จ้า แต่ว่าเราต้องมาลงชื่อกับเพื่อนยามเช้าได้นี่นี่เขาก็จะมีบูธแสดงนี่น้ำมัน
<laughs>
มีเตา นี่เข้าไปดูในห้องเขาก็ได้ค่ะ
โดย
ก็คือนี่เขาเรียกกระทรวงพลังงาน
โดย
เขาก็จะ แสดงพวกนี่แหละ ของใช้อะไรเงี้ยค่ะที่ประหยัดพลังงานอันนั้นก็แบบปั่น
โอ้ น้องสนใจอย่างหนึ่งเป็นโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้น้องอยากมาศึกษาตัวนี้นำ
นี่เดี๋ยวโซลาร์เซลล์นี่เดี๋ยว
โอ้ตัวนี้ติดกับปั๊มเลยเนาะเพราะว่าน้องกำลังสิเอาไฟเข้าบ่ฮู้ว่าสิเอาโซลาร์เซลล์บ่สิเอาไฟตัวนี้ดี
นี่อันนี้ก็คือปั่นเอาไฟใช่ไหมคะ ปั่นใช้ไฟตัวนี้ อันนี้ก็พลังงานฉีดเนาะแล้วโซลาร์เซลล์ทางนี้
ต้องได้ปั่นโดดหมดวันนี้
จากแล้วต้องลองเนาะ
<laughs>
ต้องวันไหนข้ามมาปั่นเด้อ แล้วโซลาร์เซลล์อยู่ไหมเนี่ย
โอ้ พอดีมาก็มาเจองานเลย
เออ
น่าสนุกเนาะ
เขาก็เนี่ยเดี๋ยวเขาก็โชว์เรามาตอนไหนก็มาดูได้เลยเด้
เลย
นี่เขาก็ทำให้ดู ก็ใช้โซลาร์เซลล์ทำนั่นทำนี่เปิดไฟทำปั๊ม
โอ้สนใจเรื่องนี้
เขามีเอกสารแจกอยู่เด้
บ่ เอ้ยก็มาจัดบูธหรือว่ามีบูธบ่หรือว่า
นั่นเด้บูธเพื่อนเอื้อยตั้งขายกระเป๋าขายของอยู่ตรงนู้น
อ๋อเป็นบูธของเพื่อน เมื่อกี้น้องยางไปเบิ่งเท่านึงล่ะ
แล้วเขาก็มีแล้วเขาก็มีเห็นไหมข้างในน่ะโรงตาก
อ๋อโดย
เครื่องตากแห้งแล้วก็มีโดมพลังงานแสงอาทิตย์เห็นไหม
โดย โอ้ยคัก
อ๋อเอ้ย นี่เด็กหมูเอ้ย
หมูเอ้ย
ข้างบนเลยครับ ข้างบนเลยครับ
ได้ทุกคนเลยวะหรือว่าบางคนก็บ่ได้
เขาจะจับชื่อก่อน พอเขาเราเรียกชื่อเราเราก็มาจับเอาว่าเราจะได้ของอะไร
แล้วแต่ความโชคดีเนาะ
สุกลวัฒน์นะครับคุณสุกลวัฒน์ คุณสุกลวัฒน์อยู่ไหมครับ
เดี๋ยวดูเอ้ยเพื่อนเอ้ยได้อะไร
คุณสุกลวัฒน์ไม่อยู่นะครับ
<laughs>
ท่านต่อไปคุณบัวขาวครับคุณบัวขาวอุณารัตน์ครับ
คิดว่าคุณบัวขาววันซาเมฆเนาะ
คุณบัวขาวไม่
บัวขาวโฮมบ่เอ้ยบ่เอ้ยบ่ฮ้อนเนาะ
คุณทวินครับ
เฮ้ยมายืนนี่มายืน
ไป <laughs> โอ้อันนี้มัน นักศึกษาบ่เลยยังไง
ใช่มีโรงเรียนเขาก็พาโรงเรียนมาดูงาน
อ๋อ
อันนี้ งานมันกำลังจะเลิกแล้วไงมันเขามันอยู่จับรางวัลไงเฉยๆเนี่ย
โดย อันนี้เป็นงานที่เลิกจับรางวัลแล้วก็รุ่นแล้วก็กลับ <laughs> อันนี้มีรถ
เขาก็เริ่มเก็บบูธกลับกันหลายคนแล้วเนี่ย
มีรถโรงเรียนมาหาบ่นี่หรือว่าจังได
จักน่าจะรถโรงเรียนอะไรมารับ
นี่ครับ อันนี้มหาวิทยาลัยอย่างไร
จักน้องมาจากโรงเรียนอะไรคะ อาชีวะ
อ๋อ
อันนี้คุณครูเพื่อนก็พามา
อันนี้ต้องได้แต่งตัวแบบนี้เขาเรียนบ่หรือว่า
รถชุดนักเรียนเขา
โอ้งาม <laughs> มีผ้าคลุมอีก โรงเรียนอาชีวะ อารุ่นอยู่
ได้หม้อ
<laughs> ในหม้อ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับ
เอ้ยได้หม้ออย่างสั่น หม้อแบบเดียวกันเหรอ
อ่ะเอื้อยได้เตาเตาอย่างนั้น
แบบเดียวเนาะอ๋อได้เตา อ๋อ
<laughs>
<laughs>
ใช้คู่กันเอาไปใช้กับเตาหนู <laughs> ไป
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 เลย
ตัวเองกินข้าวหรือยัง
ฮะตอนสวยบ่
เออข้าวเที่ยงนี่นะ
เอาเที่ยงยังเดี๋ยวหาของฮอดเลย
เอากินอะไรดีเนาะ
ไปกินแล้วบ่
เพื่อนแจกข้าวเอ้ยแล้ว
อ๋อ บ่เป็นหยังสั่นไปทางนั้นก่อนก็ได้
เดี๋ยวไปกินอยู่บ้านเอ้ยดูเพื่อนทำอะไรทำไข่เจียวมาม่าแล้ว
โดยตอนนั้นก็ได้
เรียกบัวช่วยหน่อย
นี่วันนี้รถโรงเรียนเพิ่นมารับ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็สิได้เข้าไป สู่เฮือนเอื้อยเพิ่นก่อนแล้วจึงสิไปถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้ก็มีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย